สวัสดีครับ ครับผมช่องถาวรคุยไปเรื่อยครับขอบคุณมากครับเมื่อวาน ที่ว่า เป็นยอดติดตามที่แบบ มาเยอะมากเลย <laughs> ดีใจฮะ แหมเกือบพูดไม่ถูกเลย เพราะว่ามานี่โอ้โห ยังไงก็ขอบคุณ ในสิ่งที่ว่าคนติดตามแล้วก็มาออกความคิดเห็นนะครับ มีอะไรเพิ่มเติมเราพูดคุยกันได้ครับ เพราะว่าเรา เพื่อนร่วมทางเดียวกันครับผม ยังไงซะ จะอยู่ตรงไหนที่ตรงไหนยังไงก็ตามเราก็ เป็น มนุษย์ด้วยกันครับ นะฮะ ยังไงก็มีหัวจิตหัวใจเหมือนกันครับเป็นเพื่อนร่วมทางกันนะฮะ ก็อันนี้ผมก็จะมา เกิดเรื่องของเมื่อวาน ที่ว่าผมก็พูดทิ้งท้ายแต่ก็ไม่ได้พูดให้หมด นะฮะก็เกี่ยวกับเรื่องรถนะครับผม ถามว่าวิธีแก้ของเรื่องรถมีวิธีการแก้อะไรได้บ้างนะฮะ ถ้าถามผมก็ ที่ว่าพูดเกินๆไว้ก็คือการให้ครับผมการให้ ถ้าเราให้ ก็จะจบ หลายๆอย่าง เราต้องรู้จักการให้ก่อนครับ นะฮะ ถ้าเราให้แล้วผู้รับรู้ ต่างฝ่ายต่างจะรู้สึกได้ครับแต่ถ้าว่าให้แล้วเขาไม่รู้สึก ตรงนี้ก็เนาะ ก็ต้องเจรจากันนะครับผมอันนี้ก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งอย่างที่บอกครับผมอยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่ว่า เกี่ยวกับเรื่องช่วงเทศกาลนี้นะฮะ ก็เลย ครับแผ่นเดิมๆครับไม่มีอะไรแผ่นเดิมๆนี่นะครับผมที่ว่าเป็นแผ่นของเมื่อวานนี้ ไม่รู้ชัดเปล่า โอเคนะชัดนะฮะอันนี้ผมก็จะมา คุยกันครับอันนี้เหมือนว่าประสบการณ์ของตัวเองที่ว่า เคยเจอมาแล้วก็เขาทำมาแล้วคราวนี้ลักษณะของการ เลี่ยงรถหลบรถ มันแก้ได้กี่วิธีหลักๆก็จะมีอยู่2วิธีครับที่ว่าแก้กันนะฮะ ผม ไม่ค่อยศิลนะฮะ <laughs> วาดเท่าที่วาดได้เลยนะครับผม นะ <coughs> เอาเป็นว่าเรารู้กันแล้วกันนะฮะ อย่างก็วิธีที่ว่าผมบอกว่า เนี่ยครับ เห็นไหมฮะจะมีขีดอยู่3ขีด นะฮะมีซ้ายมีขวาแล้วก็จะมีข้างล่างเป็นตัว x ที่ว่าอยู่เส้นลายกลางนะครับ อันนี้ก็คือการแก้ไขปัญหาเบื้องต้น ส่วนหนึ่งนะฮะที่ว่า เราขับรถบนถนนแล้ว รถข้างหน้าจะช่วยเราแก้ไขยังไงนะฮะ พอเวลาที่เราขับรถกันไปแล้วอะ ถ้าเรา มีน้ำใจครับอย่างที่บอกครับให้ครับ ถ้าเราเริ่มจากการให้เราก็จะรู้และอีกฝ่ายรู้ มันก็จะไม่มีผลอะไรครับเพราะว่าอะไรต่างฝ่ายก็ต่างรู้ดีกันอยู่แล้วครับ มันก็จะเป็นสิ่งที่ว่านะฮะ ความปลอดภัยก็จะมากขึ้นเพราะว่า ก็เรารู้กัน ในเมื่อเรารู้กันเพื่อนร่วมถนนเดียวกัน ก็พร้อมที่ว่าจะไปด้วยกันเห็นไหมฮะ คือ การให้ก็คือจะเกิดความเข้าใจเหมือนกันครับผม และอีกลักษณะหนึ่ง อาจจะเป็นลักษณะของการแบบปาดแล้วก็ตัดหน้านะฮะ เห็นไหมฮะ จะเป็นลักษณะของการที่ว่า รถตามหลังมาแล้วก็คือพร้อมแซงได้นะฮะ นี่นะครับ อาจจะไม่ค่อยตอบโจทย์สักเท่าไหร่ในรูปภาพแต่ก็เห็นไหมครับ ลักษณะที่สอง ถ้ารถขับในลักษณะที่ว่าเยื้องกัน พอเยื้องกันแล้วให้ช่องระยะของความปลอดภัยด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเยื้องแต่แบบออกตัวแล้วก็ไปตัดหน้าอันนั้นก็ไม่ปลอดภัยนะครับอันนี้คือการเว้นระยะ ไม่ให้มารถแบบตีคู่ขนานกันอย่างที่ว่าเป็นภาพแรกที่เราเคยคุยกันนะฮะเนี่ยนะครับ คือการให้และก็ความเข้าใจอยู่บนท้องถนนด้วยกัน นะครับอันนี้ก็อย่างเมื่อวานนี้ที่ว่าผมคุยเอาไว้ผมก็เกริ่นทิ้งท้ายเอาไว้อยู่เหมือนกันเช่นว่า รถก็ถือว่าเป็นร่างกายของเราอะครับทรัพย์สินของเราส่วนตัวเราก็ ขึ้นไปอย่างที่บอกครับต้องมี สติ ต้องมีจิตใจที่แน่วแน่ที่ว่าเราจะขึ้นขับรถนะแล้วก็ฝึกฝน ทุกสิ่งทุกอย่างครับเริ่มจากตัวเราครับฝึกฝนถ้าจิตใจเราไม่พร้อม แล้วเราจะ control รถยังไงเราจะ control ร่างกายเรายังไงครับ ในเมื่อจิตใจของคุณไม่พร้อมและไม่มีสติมากพอที่ว่าจะขับรถ นะฮะ คนขับรถ อย่างที่บอกหลังพวงมาลัยครับสติ ก่อนสตาร์ท นะครับยังไงก็ ตั้งจิตตั้งใจครับ เพราะว่าการขับรถเคลื่อนตัวคุณจะถอยหน้าเดินหน้าเดินหลังหรือจะ ทำยังไงเกี่ยวกับเรื่องตัวรถนั่นคืออวัยวะของคุณเลยฮะ เพราะตัวคุณเป็น จิตแล้วครับเราสั่งจิตครับสั่งจิตสั่งใจเราให้ร่างกายเราขยับในเมื่อว่าร่างกายเราขยับ ครับผม เราอยากให้ร่างกายเรา คงไม่อยากให้โดนอะไรอยู่แล้วนะครับ ยังไงเราก็ต้องดูแลร่างกายเราให้ตลอดรอดฝั่ง เห็นไหมครับชีวิตคนเรา ด้วยใจที่เราอะพร้อมหรือยัง ถ้าใจเราไม่พร้อมที่ว่าจะเดินไปด้วยกันหรือไม่พร้อมที่จะเข้าใจกันไม่มีประโยชน์ครับที่ว่าเราจะเดินแล้วจะเดินยังไงฮะในเมื่อว่าแค่การให้แรกๆเรายังให้ไม่ได้ อย่าคิดว่าแต่ว่าเราจะรับอย่างเดียว มันต้องมีทั้งผู้รับและก็ผู้ให้นะฮะ พวกเราก็อยู่ในการเดินทางนะครับ ถ้าจิตใจเราพร้อม เราเอื้อประโยชน์ให้กันและกันนะฮะเพื่อนร่วมถนนเพื่อนร่วมทาง การที่เรามองว่าเราเป็นเพื่อนร่วมทางกันนะฮะก็เกิดจากความเข้าใจความ ให้ความสะดวกสบายให้ความแคล้วคลาด ให้ใจกันนะฮะ ก็ เวลาที่ว่าคนเราอยู่บนถนน อย่างที่บอกครับร่างกายของเรา ไม่ใช่ว่าพร้อมปะทะนะฮะต้องพร้อมที่ว่า ดูแลร่างกายเราจิตใจเราพร้อมไหมครับ ถ้าใจเราไม่พร้อมสติเราไม่อยู่กับเนื้อกับตัวจิตใจเราไม่พร้อมที่ว่าจะเดินหน้าไปต่อ ไม่มีประโยชน์อะไรเลยที่ว่าคุณจะขับรถ นั่นเท่ากับว่าคุณกำลัง หมายเหตุกับตัวเองแล้วครับ ว่าคุณไม่มีสติ ถ้าคุณไม่มีสติแล้วคุณจะเดินได้อย่างไร ใจคุณไม่พร้อมเดินใครก็เดินกับคุณไม่ได้ครับ คุณต้องพร้อมเดิน ร่างกายของคุณ เสียหายตรงไหนครับ ทำได้ รถก็ร่างกาย ในเมื่อรถเราถือว่าเป็นร่างกายของเราในเมื่อเป็นร่างกายของเราแล้วทำไงฮะ ก็ต้องดูแลทำนุบำรุงครับ ส่วนใจเราสติของเรา เราต้องควบคุมดูแลให้ดี นะครับผมท้ายนี้ยังไงก็ ขอบคุณ ที่ทุก การติดตามนะครับยังไงก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะฮะ ก็จะได้เป็นกำลังใจกันแล้วกันเพราะว่า อย่างที่บอกครับ ฝึกไว้ให้คล่องครับเราจะได้ใช้ร่างกายของเราในการเดินทาง ถ้าใจเราพร้อมสติเรามี การเดินทางของเรา พร้อมครับเพราะร่างกายเราพร้อมอยู่แล้ว ยังไงก็อย่าลืมพักผ่อนร่างกายและจิตใจของเรานะฮะ เวลานาทีมีค่าครับ ตัวคุณพร้อมเริ่มหรือยังถ้าตัวคุณพร้อมเริ่ม ร่างกายของคุณพร้อม ตัวคุณจิตใจของคุณร่างกายของคุณสติ ของคุณพร้อมเราก็เดินหน้าไปด้วยกันครับ ยังไงก็ จะต้องคุยกันต่อๆไปเนาะ <laughs> รู้สึกเริ่มสนุกนะ ก็อยากจะให้ทุกคนสนุกกับชีวิตที่ว่าเรามีอยู่ นะครับสุดท้ายนี้นะฮะ แต่ไม่ท้ายสุด รักษาสุขภาพครับปลอดภัยครับ ดูแลร่างกายตัวเองดูแลจิตใจตัวเองนะฮะแล้วก็ตั้งสติตัวเองก่อนสตาร์ท นะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ